สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผารัตพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศี กันย์นะครับผมในเดือน พฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมก็เริ่มเปิดไพ่เลยนะครับ ไพ่ใบนี้ครับเจ็ดเหรียญครับผม เจ็ดเหรียญเป็นไพ่ที่ดีหรือเปล่าผมจะบอกว่าเจ็ดเหรียญก็ไพ่นะครับผมกึ่งดีกึ่งร้ายครับผมกึ่งดีกึ่งร้ายแต่ถามว่าก็อยู่ในทางดีนะเพราะเป็นไพ่เหรียญไงอ่ะเป็นไพ่เหรียญก็คือไม่ดีไม่ร้ายนะครับผมใช้คำนี้ดีกว่าแต่ก็อยู่ใน มันเดี๋ยวผมมาพูดนะครับผมก็ผมจะบอกว่า พูดถึงพื้นดวงก่อนทุกครั้งแล้วก็พื้นดวงก็จะไม่เหมือนกันทุกครั้งนะครับผมอาจจะมีเสริมเติมแต่งอะไรไปก็จะพูดพยายามพูดในทางดีนะครับผมก็ อ่าเราก็จะพูดถึงดวงจรพูดถึงดวงจรเนี่ยดวงจรในที่นี้ผมจะพูดว่า อ่าจะเน้นในเดือนช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นหลักนะครับผมก็พฤษภาคมเพราะเราพูดถึงเรื่องช่วงเดือนพฤษภาคม ก็เป็นดวงจรนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วเราพูดถึงพื้นดวงกันก่อนเลยสำหรับเดือนไอ้สำหรับราศี กันนะครับผมก็ ราศีกันผมจะบอกว่าราศีกันเนี่ยเป็นสาวน้อยพรหมจรรย์หรือเป็นดาวพรหมจรรย์ ดาวพรหมจรรย์ในที่นี้เนี่ยก็คือราศีกันในที่นี้เนี่ยผมจะพูดว่า ถ้าเกิดราศีกันเนี่ยมีเงินมีทองมีความสุขอะไรต่างๆเนี่ยมักจะมีอยู่แล้ว แล้วก็เป็นราศีที่มีความสุขในเรื่องของความอิ่มเอมอุดมสมบูรณ์พออกพอใจความปรารถนาอะไรต่างๆมีหมด เพราะเป็นราศีสาวพรหมจรรย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นราศีที่มีความสุขครับผมจะพูดแต่ยังไม่จบนะก็คือราศีที่มีความสุขราศีที่อุดมสมบูรณ์เพราะว่าดาว ดาวที่คุ้มครองราศีกันเนี่ยมันเป็นดาวนี่ดาวพุธดาวพระพุธ เพราะฉะนั้นเนี่ยราศีกันจึงเป็นราศีที่ถ้าเกิดอยู่ในตามทำนองคองธรรมของศาสนาเช่นไม่ทำความชั่วไม่ทำสิ่งที่ มดเท็จไม่ทำสิ่งที่มันไม่ดีหรือบางทีก็ไม่เกินเยียวยาอย่างเช่นว่าไม่ไป อ่าเขาเรียกว่า อ่าเขาเรียกว่า แต่กินเนื้อสัตว์กินอะไรพวกนี้ก็ได้นะหรือบางทีก็อาจจะไปทำอะไรที่มันแบบว่า เหมือนคนปกติก็ทำกันทำได้หมดแต่ผมจะบอกว่าสิ่งที่ไม่ทำก็คือเช่นทำผิดศีลห้า อะไรอย่างเงี้ยแต่ผิดศีลห้าในที่นี้ผมก็แจ้งก่อนนะว่า มันก็ต้องมีคนผิดกันบ้างอ่ะก็อย่างเช่นว่า บางข้อในที่นี้บางทีผิดเล็กผิดน้อยมันก็ต้องมีหลุดกันบ้างเพราะฉะนั้นถามว่าถ้าคุณพยายามรักษาสมดุลที่แบบไม่เลยผิดมนุษย์มากเกินไป ยังไงราศีกันอะ ถ้าไม่หวังรวยจนร้อยล้านพันล้าน หรืออาจจะเป็นไปได้ หรือว่ายังไงเนี่ยคุณมีความสุขแน่นอน คุณร่ำรวย หรือว่าคุณก็อาจจะมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์แน่นอน ยังไงคุณก็เป็นราศีที่ไม่ขาดแคลน ไม่ยากจนอดอยากจนไม่ต้องขอใครเขากิน นี่คือคร่าวๆ และอย่างหนึ่งราศีกันผมจะพูดนะว่า เป็นราศีที่โน้มน้าวใจคนเก่ง มีความรู้มีภูมิสูง สามารถ สามารถหาทางออกให้คนอื่นได้ง่าย แล้วก็เป็นราศีที่ถ้าเรียนทางด้านโหราศาสตร์ หรือบางทีก็เรียนทางด้าน consult เรียนการโค้ช เรียนการที่แบบว่าธรรมะอะไรประมาณพวกนี้ ก็สามารถ บรรลุทางด้าน ธรรมะตรงนั้นมาได้ อย่างเช่นเรียนเกี่ยวข้องกับด้าน consult เป็นโค้ช เรียนทางด้านโหราศาสตร์เพื่อที่จะเป็น โหเป็นโหราจารย์ เป็นพวกที่เกี่ยวกับ เป็นโหราจารย์ เป็นหมอดู เป็น เขาเรียกว่าเป็นบางคนเป็นถึงนักบวชได้ด้วย เพราะฉะนั้นราศีกันจึงเป็นราศีที่ ค่อนข้างที่จะ มีชาวและภูมิปัญญาสูง ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จในชีวิต เพราะใช้ภูมิปัญญาเหล่านั้น แต่ข้อเสียก็คือราศีกันเป็นคนที่เราว่าเขาเรียกว่าระมัดระวังตัวสูง ระมัดระวังตัวสูงมากจนเกินไป เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเห็นใครอะไรผิดอะไรนู่นอะไรนี่ไม่ได้ มักจะชอบไปติเตียนไปชอบว่าเขาไปชอบอะไรยังไง ก็คือหมายถึงว่า ในที่เนี้ยจะทำให้เป็นคนที่ อารมณ์แปรปรวน คืออารมณ์แปรปรวน เป็นคนที่แบบว่าเห็นอะไรผิดไปจาก ธรรมชาติที่ควรจะเป็น ก็มักจะ ชอบไปเป็นห่วงเขา เช่นถ้าคุณมีลูก คุณมีหลาน หรือคุณมีลูกน้องสาว คุณมีลูกพี่สาว คุณก็จะไปตำหนิไปติเตียนเขาบอกว่าสิ่งนี้มันไม่ถูกต้อง สิ่งนี้มันไม่ติดไม่ถูกต้อง จนทำให้เขารำคาญ จนทำให้เขาไม่อยากอยู่ใกล้คุณ หรือคุณมีเพื่อน คุณก็จะเป็นคนที่คอยเป็นห่วงเป็นใยเพื่อนอะไรอย่างนี้ คอยไปสั่งสอนเพื่อนเขา จนทำให้เขาไม่อยากจะเข้าใกล้คุณ หรือบางทีคุณมีแฟน คุณก็อาจจะเตือนแฟนว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้ไม่ใช่นะ อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นไม่ใช่ จนทำให้แฟนเนี่ยหนีออกไปจากตัวคุณ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็แสดงเป็นผู้หญิงที่ขี้เป็นห่วง เป็นผู้หญิงชอบพูดชอบสั่งชอบสอนชอบติชอบอะไร ผู้ชายก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถามว่า คุณจะต้อง balance อารมณ์ของตัวคุณ หรือบางทีก็เข้าไปสู่ธรรมะ เข้าไปสู่ธรรมะ ในที่นี้คุณจะต้องมีธรรมะประจำใจของตัวคุณ เพราะฉะนั้นธรรมะประจำใจสำคัญมากสำหรับชาวราศีกัน ถ้าคุณมีธรรมะยังไงที่ผมพูดตอนแรกอะว่า ถ้าคุณมีธรรมะคุณรอดแน่นอนสำหรับชาวราศีกัน เออ ราศีกันนะยังไงก็เป็นราศีที่ต้องอาศัยธรรมะในการ เขาเรียกว่าใช้ชีวิต เราก็ถ้าเกิดคุณเป็นศาสนาอื่นทำไง ก็อาศัยธรรมะหรือว่าอาศัยของหลักการของศาสนานั้นๆในการเอาตัวรอดก็ได้ เพราะว่าราศีกันเนี่ยเป็นราศีรูปสาวพรหมจรรย์ก็คืออุทิศตัวเองให้กับ ศาสนาหรือว่ายอมเป็นพรหมจรรย์เพื่อที่จะ ทำปฏิบัติภารกิจของศาสนาให้รุ่งร่วงรุ่รุ่ล่วง เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะบอกว่าถ้าเกิดจะทำอะไรให้ดีได้เนี่ยอย่างเช่นว่าไปมีเนื้อคู่มีแฟนมีเงินมีทอง ผมจะบอกว่ามีได้นะคุณสามารถมีได้ประสบความสำเร็จได้อย่างล้นเหลือด้วยขอเพียงแค่คุณเนี่ยอยู่ในธรรมะอยู่ใน ศีลธรรมแค่นี้เองและอย่างหนึ่งคือบางคนบอกว่าเอ้าถ้าเกิด ไป บวชพระบวชนั่นอีกทางหนึ่งถ้าคุณจะไป ละทางโลกก็ได้แต่ถ้าเกิดคุณไม่ต้องการละทางโลกคุณต้องการมี ความสุขทางเพศความสุขทาง โลกคุณก็แค่นำธรรมะหรือว่านำหลักการทางศาสนามาใช้เป็นประโยชน์ เราก็มีความสุขได้ทั่วไปอย่างปุถุชนทั่วไปนะครับผมหรือบางทีก็อาจจะร่ำรวยมหาศาลด้วยซ้ำหรือมีกินมีใช้ในทางที่คุณต้องการจะมี นี่คือความสามารถของราศีกันและอาจจะมากกว่าราศีอื่นๆด้วยซ้ำที่ราศีอื่นๆอาจจะไม่มี mindset ทางด้านการเงินที่ดีหรือความสุขในบางอย่างที่ราศีกันไม่มีแต่ค่อนข้างจะไม่ปล่อยวางบางคนนะสำหรับชาวราศีกัน เพราะข้อเสียคือบางทีจู้จี้จุกจิกมากเกินไป คิดมากเกินไปแล้วก็บางที ผมจะบอกว่าข้อดีของราศีกันอย่างหนึ่งคือราศีกันช่างเลือกช่างพิจารณาในเรื่องอาหารบางทีคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นในเรื่องของการที่มอบสิ่งดีๆให้กับตัวเองบางทีไอ้นู่นก็ไม่เอาไอ้นี่ก็ไม่เอาไอ้นั่นก็ไม่เอาเรื่องคู่ก็ด้วยบางทีคิดมากว่าไอ้นี่ไม่สมควรกับตัวเองไอ้นั่นก็มากเกินไปว่า ไม่ควรที่จะเอาสิ่งนี้เลยว่ามันไม่เหมาะสมกับตัวเองอ่ะก็คือเพราะมันไม่ดีอ่ะแต่ก็เป็นข้อดีคือคุณจะได้พบสิ่งที่ดีที่สุดเพราะคุณเป็นคนที่เลือกสิ่งที่ดีที่สุดกับตัวเองแต่บางครั้งบางทีคุณเคยได้ยินไหมว่าเลือกมากมักได้แล่บางทีคุณก็เลือกมากเกินไปเหมือนกันจนมันไม่ได้ในที่สุดเพราะฉะนั้นถามว่าคุณต้องทำอารมณ์ของคุณเนี่ยหรือบางทีคุณต้องรักษา balance ของตัวเองซึ่งตรงนี้ผมก็ย้อนกลับไปคำเดียวคำเดิมว่าธรรมะจะช่วยคุณได้เพราะคุณจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยสามารถควบคุมทุกอย่างได้ด้วยตัวเองถามว่าคนที่ไม่ปฏิบัติก็ไม่รู้คนปฏิบัติถึงรู้ว่าทำไงถึงจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นเจ้านายชีวิตตัวเองได้ นะครับผมปฏิบัติถามว่าปฏิบัติยังไงแป๊บหนึ่ง ปฏิบัติต้องปฏิบัติให้ถูกทาง ปฏิบัติออกนอกลู่นอกทางไปก็ไม่รอด เพราะฉะนั้นต้องปฏิบัติให้ถูกทาง และถามว่าการปฏิบัติสำหรับราศีกันผิดมากนะ ถ้าเกิดคุณปฏิบัติจนหักโหม มันต้องปฏิบัติให้เดินทางสายกลางด้วย ไม่ใช่ว่าปฏิบัติออกนอกลู่นอกทาง มีคิดว่าตัวเองมีญาณ มีฌาน มีอะไรสารพัด มันต้องคิดว่า ต้องอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริงด้วย เพราะว่า ถ้าตามความคิดของผมนะ มันจะต้องอยู่ทั้งทางโลกและทางธรรม ก็คือสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม เช่นบางคนไปเอาทางธรรมหลุดไปเลย ก็ นั่นก็อาจจะ ไม่ไหว เพราะฉะนั้นถามว่ามันต้องมีทางโลกด้วย เพราะคนเราเองต้องใช้ปัจจัยของทางโลกอยู่ นะครับผม นี่คือดวงคร่าวๆของชาวราศีกัน และราศีกันผมจะบอกว่าถ้าคุณเครียดคุณกังวล บางทีคุณต้องอาศัย ถ้ายังไม่ได้บรรลุหรืออะไรอย่างนี้นะ คุณจะต้องมีที่อยู่มากกว่าสองที่ เช่น มันหมายถึงว่าคุณจะได้มีโอกาสที่จะไป พักตากอากาศไปอะไรอย่างนี้ด้วย เพราะว่าราศีกันมักจะมีที่ดิน เนี่ยผมสังเกตมาหลายคนแล้วสำหรับชาวราศีกัน เช่นมีที่ดินอยู่หัวหิน มีที่ดินอยู่ พัทยาอะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะมีบ้านมากกว่าหนึ่งหลัง แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าดีมีจะดีมาก เพราะคุณจะได้มีโอกาสไปเที่ยวบ้านพักตากอากาศ หรือบางคนไม่มีเลย แต่คุณก็มี การท่องเที่ยว เพราะถึงผมถึงบอกว่าถ้าคุณท่องเที่ยวได้ คุณมีโอกาสไปเที่ยวแสวงหาศีลธรรม คุณจะโชคดีมาก เพราะว่าคุณจะได้ปลดปล่อยอารมณ์ตัวเอง เพราะว่าชอบท่องเที่ยวสำหรับชาวราศีกัน ไม่ว่าคุณไปท่องเที่ยวในที่ต่างๆ ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ จะทำให้คุณปลดปล่อยตัวเองได้ ชอบท่องเที่ยว ชอบค้นหาความ เขาเรียกว่าอินดี้อ่ะ มีความอินดี้ในตัวเอง แล้วอาชีพที่เหมาะกับชาวราศีกันคืออาชีพครูบาอาจารย์ โหราศาสตร์ ไอ้อาชีพหมอดู อาชีพ consult อาชีพเกี่ยวกับช่างทุกประเภท แล้วก็อาชีพ เอ่อ ประมาณพวกนี้ แล้วก็พวกพยาบาล พวกที่เป็นนักบวช เป็นพระ อะไรพวกเนี้ย อาชีพพวกที่ต้องช่วยเหลือคนอื่น หรือบางทีก็ทำธุรกิจก็ได้นะ ทำธุรกิจก็ได้ แต่ผมจะบอกว่าส่วนใหญ่ราศีกันอะไรที่ต้องใช้ความรู้มากๆ อะไรที่ต้องใช้พวกหัวคิด อะไรที่ต้องใช้ความรู้เฉพาะทาง ราศีกันจะเหมาะมากนะครับผม และราศีกันก็ถือเป็นราศี keyword ที่ผมพูดก็คือ ถ้ามีธรรมะในตัวเอง มีศาสนาประจำใจ โดยที่ไม่ออกนอกลู่นอกทาง keyword ก็คือยังไงก็ ประสบความสำเร็จ ผมจะบอกว่าถ้าราศีกันคนไหนเนี่ย เขาเรียกว่าทำบุญเป็นประจำ สวดมนต์เป็นประจำ ตรงนี้ก็จะทำให้มีเทพคุ้มครอง ซึ่งตรงนี้ผมจะพูดเลยว่า ใครไม่ทำไม่รู้ แต่ราศีกันหลายคนคิดว่าน่าจะรู้ด้วยตัวเองนะครับผมแล้วบางทีการสวดมนต์การนั่งสมาธิการอะไรอย่างเงี้ยก็ อาจจะไม่เหมาะกับทุกๆคนหรืออาจจะไม่เหมาะกับราศีกันทุกๆคนมันยังมีวิธีปฏิบัติตั้งหลายอย่างปฏิบัติในที่นี้คุณลองไปศึกษาดูได้ว่ามันมีวิธีปฏิบัติสายไหนบ้างบางคนแค่รดน้ำต้นไม้ให้เกิดสมาธิบางคนเรียนฟันดาบบางคนเรียนจัดดอกไม้ ก็เป็นการฝึกสมาธิเหมือนกันบางคนถ้าเกิดเป็นวัยรุ่นหน่อยที่แบบว่า ไม่ค่อยมีความเชื่อเท่าไหร่ก็การต่อโมเดลให้เกิดสมาธิ ก็เป็นการ หรือการชงชาอะไรเงี้ยก็ทำให้เกิดสมาธิได้เหมือนกัน นะครับผม ก็เกิดสมาธิได้เพียงแต่ว่าถ้าเกิดจะมุ่งหน้าให้เกิดเขาเรียกว่าให้เกิดความที่ แบบว่าให้ไปอีกลำดับขั้นบางทีมันก็ต้องไปอีกลำดับขั้นแบบก้าวไปในที่ที่สูงขึ้นก็จะต้อง ทำให้จุดที่ลึกขึ้นนะครับผมมาพูดถึงดวง จรนะครับผมพูดมากเกินไปแล้ว ดวงจรในที่นี้ ดวงจรในที่นี้นะครับผมก็ได้ไพ่เจ็ดเหรียญไพ่เจ็ดเหรียญหมายถึง อ่า ไพ่เจ็ดเหรียญเป็นไพ่ที่ดีนะครับผม มันหมายถึงว่าคุณลงทุนลงแรงอะไรไปเนี่ยไม่ว่าคุณจะลงทุนเวลาลงทุนเงินลงทุนแรงลงทุนอะไรต่างๆนานา มันจะได้ตอบแทนกลับมาครับผม จะได้ตอบแทนกลับมาหนึ่งเหรียญไม่มากและอย่างหนึ่งคือที่คุณลงทุนไปเนี่ยผมจะบอกว่าไพ่ใบนี้ไม่เกี่ยวกับการพนันทุกประเภท ไม่เกี่ยวกับการพนันทุกประเภทเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณลงทุนไปถ้าคุณลงทุนอะไรบางอย่างไปที่มันสุ่มเสี่ยง สุ่มเสี่ยงในที่นี้คุณคงรู้นะว่าอะไรบางทีมันมัน ขออนุญาตพูดไม่เกี่ยวกับการพนัน เพราะฉะนั้นใครที่ลงทุนอะไรที่มัน เอ่อเสี่ยง เพราะฉะนั้นผมจึงบอกว่า แต่ผมไม่พูดนะว่าอะไรเสี่ยงอะไรไม่เสี่ยงเพราะฉะนั้นคุณลองคิดพิจารณาเองได้ว่าอะไรที่คุณคิดว่ามันไม่มีพื้นฐานอะไรที่แน่นอน ให้คุณคิดมากๆเลยว่ามัน อาจจะ ไม่ค่อยได้กลับมาผมไม่อยากพูดว่าไม่ได้กลับมานะแต่ว่ามันอาจจะไม่ค่อยได้กลับมาเพราะไพ่ใบนี้มันมีเหรียญอันนึงเด้งกลับมาหาคุณก็คือหมายถึงว่ามันได้กลับมาส่วนหนึ่งแต่น้อยเพราะฉะนั้นถามว่าวิธีการที่จะแก้ไขผมพูดวิธีการแก้ไขเลยไพ่ใบนี้ก็คือ การลงทุนของคุณต้องเป็นการลงทุนระยะยาวไม่ใช่การลงทุนแบบเหมือนกับตลาดหุ้นน่ะคุณลงทุนเปี้ยงเข้าไป สมมติว่าลงทุนไปสามแสน ลงทุนใน อะไรบางอย่างที่แบบว่ารายวันผมใช้คำนี้รายวัน รายวันหรือหุ้นเสี่ยง แล้วก็ลงทุนไปตั้งสามแสนแล้วคราวนี้ ลงทุนไปปุ๊บสมมติผมไม่พูดว่าลงทุนอะไรนะ ลงทุนในตัวไหนนะผมไม่พูดนะลงทุนเปี้ยงเข้าไปปรากฏว่าคุณหรืออาจจะซื้อ short หรือซื้อ long อะไรอย่างเงี้ย คือมันเสี่ยงมากเพราะฉะนั้นคุณลงทุนไปมันไม่ได้กลับมาครับบางทีได้กลับมานิดเดียวหรือขาดทุนเนี่ยผมพูดในกรณีใช้ได้กับทุกอย่างนะในช่วงดวงของราศีกันตอนนี้แต่ผมแนะนำว่าถ้าคุณจะลงทุนหรือทำอะไรในช่วงของการเงินการงานในตอนนี้ดีแต่เป็นการลงทุนระยะยาวเพราะคุณอาจจะได้กลับคืนมาแต่อาจจะขาดทุนหรือไม่ได้เท่าไหร่เห็นไหมว่าสิ่งที่คุณลงเงินไปมันมีเพียบเลยแต่ว่ามันรอผลอยู่เพราะฉะนั้น เนี่ยคือสิ่งที่คุณยังไม่ได้กลับมาแต่คุณก็นั่งเก๊กซิมกับมันเห็นไหม เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก แต่เจ็ดเนี่ยกลับคืนกลับมาอันเดียวกลับคืนกลับมาอันเดียวเองก็แสดงว่าที่เหลือที่คุณลงไปเนี่ยอาจจะยังไม่ได้คืนเท่าไหร่ แล้วมันก็ไม่ได้ใช้ได้กับเรื่องเงินอย่างเดียวมันอาจจะเป็นเรื่องเวลาก็ได้ว่าคุณลงทุนไปแล้วคุณอาจจะยังเห็นมันไม่คุ้มเลยก็ได้ หรือบางทีลงทุนแรง คุณอาจจะถึงเวลามานั่งตัดสินใจในเรื่องทุกอย่างแล้วก็ได้ว่ามันคุ้มหรือเปล่าที่ทำมาอาจจะถึงเวลาที่คุณจะต้องมานั่งคิดด้วยก็ได้ว่า ฉันควรที่จะ มาทำธุรกิจของตัวเองไหมถึงเวลาที่ตัดสินใจในช่วงชีวิตของคุณไหมว่าควรจะทำอย่างไรต่อไปดีหรือบางทีควรจะทำอะไรที่มั่นคงกว่านี้ดีหรือบางทีก็เป็นช่วงเวลาของการคุ้นคิดในเรื่องของสิ่งที่คุณทำมาทั้งหมด เพราะเห็นไหมว่าเป็นคนชาวนาที่ปลูกทั้งหมดมาเราก็ปลูกพืชปลูกผักทั้งหมดมาแล้วมานั่งคิดว่าควรทำอย่างไรต่อไปบางทีสิ่งที่คุณทำมาอาจจะถูกต้องก็ได้อาจจะไม่ถูกต้องก็ได้แต่ว่ามันก็ได้กลับคืนมา นิดเดียว แต่ว่าที่เหลือเป็นของคนอื่นหรือว่าอาจจะยังเอามาใช้ไม่ได้ ไพ่ใบนี้สรุป keyword คือ ในช่วงเวลาของการคุ้นคิดว่าจะตัดสินใจทำอย่างไรต่อไปในเวลานี้ดีสำหรับชาวราศีกัน ตรงนี้ไม่ใช่ว่าคุณไม่ได้นะที่คุณปลูกเนี่ยแต่มันยังเอาออกมาใช้ไม่ได้ก็คือหมายถึงว่าอาจจะ เป็นช่วงเวลาที่คุณเก็บสะสม เก็บสะสมประสบการณ์ ทั้งหมดในการทำงานถ้าใครที่ต้องการเปลี่ยนงานใหม่ ไพ่ใบนี้ก็อาจจะตอบได้ว่า ถึงเวลาที่คุณเก็บสะสมประสบการณ์จากการทำงานทั้งหมดมาแล้วแต่ว่าคุณกำลังจะเปลี่ยนงานใหม่ไพ่ใบนี้ก็เลยบอกว่าถึงเวลาแล้วหรือยังให้กลับมาคุณคิดดูว่าถึงเวลาที่คุณกำลังจะทำอะไรบางอย่างตรงนี้หรือยัง มันได้หลายอย่างนะเพราะเป็นการทำนายโดยรวม จบไปสำหรับดวงชะตาคนเกิดราศีกันในเดือนพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีทาร่าสองห้าหกนะครับผมผมทิ้งไอดีตรงใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube สองห้าหกนะครับผมใต้ทาร่าสองห้าหก แล้วก็มี Line oa นะครับผม Line oa ก็ทักเข้ามาทางลิงก์ ไลน์ โอ เอ ทารัส เอ้ย ไลน์ โอ เอ ที่ผม ผมเริ่มทำมา ไลน์ โอ เอ แล้วนะครับผม ก็ใครที่ต้องการติดตาม ไลน์ โอ เอ ของผม ก็ กด ไลน์ โอ เอ เข้ามา ผม ตอนนี้ผมกำลังจะ ย้ายจาก ตอนนี้ก็ยังดูอยู่นะครับสำหรับ เพราะว่า ไลน์ธรรมดาเนี่ยมันจะเต็ม สำหรับการรับเพื่อน แล้วก็ปกติผมดูทาง ไลน์ธรรมดา ก็คือให้ทักเข้ามาทาง ไลน์ ไอ ดี ท้าสองหก แล้วดูผ่านทาง ออนไลน์ ไอ ดี ท้าสองหก ก็คือดูผ่านทางโทรไลน์นะครับผมวิธีการดู ก็ใครที่สอบถามรายละเอียดสอบถามข้าครูมาผมก็จะส่งรายละเอียดให้ไป แล้วก็ใครที่ทักกันไปทักกันมาไม่รู้เรื่อง อย่างเช่นว่าผมส่งรายละเอียดให้ไปแล้วอ่านกันไปอ่านกันมาอะไรอย่างนี้เราไม่รู้เรื่องบางทีขออนุญาตโทรไลน์ไป เพื่อที่จะคุยเจรจากันนะครับผม แล้วเวลาดูกันจริงๆก็ผ่านทางโทรไลน์นัดเวลานัดอะไรกัน ก็ให้ผมเป็นโค้ชส่วนตัวเป็นโค้ชที่จริงจังกับปัญหาของคุณไปผ่านทางโทรไลน์นะครับผม แต่ว่าช่วงนี้ผมจะ พยายามเน้นการดูผ่านทาง ไลน์ โอ เอ นะครับผม ไลน์ โอ เอ คืออะไร ก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากก็คือ ไลน์ Official Account นะครับผม ไลน์ Official Account ที่ผมเพิ่งเริ่มทำใหม่ ก็ตอนนี้ถ้าเกิดใครที่ต้องการ แต่ผมก็จะพยายาม ให้เพื่อนๆและบางคนนะครับที่อาจจะสามารถดึงเข้ามาได้เนี่ย ก็พยายามไปดึงไปทาง ไลน์ โอ เอ นะครับผมก็เพื่อที่จะ ปั้น ไลน์ โอ เอ ของผมขึ้นมานะครับผมเพราะว่าผมมีของมงคลมีวัตถุมงคลอะไรเนี่ยหรือของที่ผมเก็บมา หรือว่าเก็บมานี่คือเป็นของเก่าของแรเลยนะครับ ของหายากเพื่อที่จะเสนอใน ไลน์ โอ เอ อะไรอย่างนี้ถ้าท่านหากสนใจใน ไลน์ โอ เอ ผมก็จะเสนอไปเสนอไป นะครับผมก็จะมีการแจ้งไปเผื่อท่านไหนสนใจสินค้าวัตถุมงคล อะไรยังไงใน ไลน์ โอ เอ ก็เป็นเหมือนกับเป็นบ้านเป็นธุรกิจอะไรของผมนะครับผม ก็ใน ไลน์ โอ เอ ก็ ฝากติดตาม ไลน์ โอ เอ ที่ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างด้วยนะครับผมก็แล้วก็มีอะไรก็ทักแชทใน ไลน์ โอ เอ ได้ถ้าเกิดต้องการดูลายมือ พี ซี แล้วก็ดูผ่านทางโทรใน ไลน์ โอ เอ ได้นะครับ แต่ว่ามันจะเป็นส่วนตัวกันเยอะใน ไลน์ โอ เอ ก็เพราะว่าผมจะส่ง อนุมัติการโทรไป เพราะว่า ไลน์ โอ เอ สามารถโทรได้แล้วในตอนนี้นะครับผมก็ผมจะส่งอนุมัติการโทรแล้วพอเรามีอะไร คุณก็สามารถโทรมาหาผมได้ใน ไลน์ โอ เอ นะครับผม ก็เดี๋ยวยังไงก็ฝากกดด้วยนะครับผมใน ไลน์ โอ เอ ทักเข้าไป แล้วก็มีวิธีหนึ่งคือที่สำนักงานสำนักงานมีดูลายมือพี่ซีโงเห้งตัวเลขอยู่สี่อย่าง ก็คือแบบ วี ไอ พี ที่สำนักงานนะครับผมก็ฝากที่สำนักงานด้วย ก็คือใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีโงเห้งตัวเลขที่สำนักงานแบบ วี ไอ พี นะครับผมก็ขอ location ขอที่อยู่ที่สำนักงานมาได้ ก็ฝากที่สำนักงานก็ใครที่จะมาที่สำนักงานก็ขอ location ขอที่อยู่ มาได้นะครับผมลายก็คือที่สำนักงานนะครับผม ก็ดูแบบ วี ไอ พี ลายมือพี่ซีโงเห้งตัวเลขสี่อย่างจุใจ แต่ที่สำนักงานใครที่สนใจมาก็มาได้ก็ขอเราเชิญของที่อยู่ได้และอีกวิธีหนึ่งที่สำนักงานก็คือแบบธรรมดาลายมือพี่ซีจำกัดเวลาที่หนึ่งชั่วโมงครึ่งแบบธรรมดานะครับผมถ้าไม่สะดวกมาก็แบบออนไลน์ก่อนได้นะครับผม ใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมวันนี้ก็ ลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมก็ฝากกดกระดิ่งกด subscribe กดติดตามให้ผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆนะครับผม ก็ประมาณนี้ก็เชื่อมั่นในการทำสิ่งที่ดีในวันนี้จะส่งผลที่มั่นคงต่อชีวิตของคุณในอนาคตของวันข้างหน้าแน่นอนวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ